เดี๋ยวสิพาไปเก็บผักพี่น้องไปเก็บยอดผักออก ไปเก็บผัก เก็บผักไปทำประกอบอาหาร นี่ ดอกผักพี่น้องจ้า ตัวนี้ก็คือดอกผักนะคะ เดี๋ยวสิพาเก็บ แต่ผักหมมาแล้ว นี่คือผักโขม ถอนหญ้าออก เลยเก็บผักโขมไปนำ ก็จะมาเก็บดอกผักนี้นะคะ นี่ไปลงมือเก็บเลย ลงมือเก็บเลยนะคะ นี่ หาเก็บเอาแต่ดอกยาวๆมันแนวนี้เนาะพี่น้อง นี่ เก็บเก็บเก็บต่อไป นี่ นี่ชึบ นะคะเพื่อนๆ มาเด้อผู้ใดอยาก เก็บผักไป ลวก เอาไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ นี่ ผัดน้ำมันหอยก็ได้ ได้หลายอยู่เด้อ เราจะเก็บเอาดอก ยาวๆเขานะคะ อู้เบื้องต้นนี้ ดูต้นนี้ มาดูต้นนี้อีก นี่นะคะเพื่อนๆ เก็บเก็บเก็บพี่น้องจ๋า <laughs> นี่ได้หลายเติบเลยนะนี่ แต่คงจะเก็บออกให้หมดแหละ ตัวที่เพิ่นยาวๆนี่ก็คือจะเก็บออกให้หมดเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือผักคะน้า กำลังงามเลยค่ะ คะน้าเห็ดหอม นี่เห็นไหม เหมือนดอกเห็ดเลย นี่คือคะน้าเห็ดหอม เบื้องลำต้นเพิ่น กำลังอวบ คะน้าเห็ดหอม เก็บเก็บเก็บผักไปพี่น้อง เก็บต่อไปนะคะ อืม ดอกนี้ก็เอา นี่ โอ้ยแดดออกแล้ว <laughs> สวย ต้นอวบอวบ นี่ นะคะ โอ้ พอแล้ว พอแล้วพี่น้องจ้า มาดูผลงานที่ได้ นี่ <laughs> ดูผลงานที่ได้นะคะ นี่ก็คือผลงานที่ได้นะคะเพื่อนๆ